มันมีการโชว์ preview นะแบบกิ๊กทักมาคิดถึงจังเลยที่รักแบบนี้แย่เลยนะครับก็แนะนำว่าแล้วแต่คนแล้วกันว่าจะเปิดหรือจะปิดการ preview นี้พูดเบาที่สุดแล้วนะเราแนะนำว่าถ้าเป็นกิ๊กเนี่ยกดเบอร์โทรเอาดีกว่านะครับอย่าเมมชื่อเลยอันตรายแบตเตอรี่เสื่อมไหมนะครับแอปพลิเคชันไหนใช้แบตเยอะและจะเปิดโหมดประหยัดพลังงานอย่างไรสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ 3PAT Review ผมพัฒนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนมือใหม่นะที่มาใช้งาน iPhone SE รุ่นใหม่ปี 2020 หรือ iPhone ที่มีปุ่ม Home ก็ได้นะครับมาดูกันครับว่าเราจะใช้งานพื้นฐานอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นกันไปดูกัน แน่นอนครับนี่คือ iPhone SE ปี 2020 นะครับอย่างแรกเลยเริ่มต้นเลยคือคนถามว่าแคปจอยังไงแคปไม่ได้เนี่ยกดเท่าไหร่แคปไม่ได้วิธีการแคปหน้าจอของ iPhone มีปุ่มกดนะครับให้เรากดไปนะที่ปุ่ม Home นะครับย้ำว่ากดลงไปเลยนะแบบนี้ครับกับปุ่ม Power พร้อมกันครับเราก็จะสามารถแคปจอได้ครับและถ้าเกิดว่าเราใช้งานนะครับเป็นหน้าที่ยาวๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นกระทู้พันทิปอันนึงแล้วกันสมมติไปเที่ยวนะครับอยาก capture กระทู้รีวิวไว้เนี่ยคุณสามารถแคปจอยาวได้นะครับโดยการกด ให้แคปจอและจิ้มที่ภาพที่ขึ้นมานะครับและเราเลือกว่า
เราก็จะ scroll
ทั้งหมดได้เลยนะครับปุ๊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 บแบบนี้ เรียบร้อยครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะกดเสร็จสิ้นได้ มันจะบันทึกเข้าในเครื่องของเราเรียบร้อยเลยนะครับเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดดูนะครับซึ่งมันจะอยู่ในไฟล์แทนนะ เราก็ได้การ capture หน้ายาวๆนะครับมาทั้งหน้าแบบนี้เลยครับว้าว ต่อไปนะครับมีคนถามว่าแคปจอได้แล้วนะครับแล้วบันทึกหน้าจอทำอย่างไรเมื่อคุณปัดขึ้นมาจากด้านล่างนะครับจะเป็นตัวของ Control Center นะครับเราก็สามารถที่จะกดบันทึกได้จากตรงนี้เลยปึ๊บ แต่คำถามแน่นอนว่าหลายคนมักไม่เจอปุ่มนี้ทำอย่างไรฮะ สิ่งแรกนะครับเราต้องมาเปิดที่นี้ก่อนครับก็คือศูนย์ควบคุมนะครับ และกดที่กำหนดตัวควบคุมเองครับเห็นไหมมันก็จะมีนะครับนี่การบันทึกหน้าจอซึ่งตอนแรกเนี่ยมันอาจจะอยู่ข้างล่างนะครับแบบนี้คุณก็กดบวกเข้าไปครับต้องการอย่างอื่นนะเช่นเพิ่มตัวอักษรนะครับทำเป็นตัวของโน้ตนะครับนาฬิกาปลุกอะไรก็ตามนะแว่นขยายคุณก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้เลยครับ shortcut ต่างๆก็จะขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถเข้ากล้องได้อย่างรวดเร็วครับเราสามารถที่จะเข้าสู่ เครื่องคิดเลขได้อย่างรวดเร็วแบบนี้เลยและในนี้เองนะครับคุณยังสามารถที่จะเปิดปิดไฟฉายและตั้งความสว่างได้ด้วยนะครับเช่นกดแช่ไว้เห็นไหมมันจะมีการปรับระดับความสว่างของไฟฉายได้นะครับสว่างมากสว่างน้อยสมมุติว่าผมเอาสว่างน้อยเนี่ย ครั้งต่อไปที่ผมเปิดนะครับมันก็จะเป็นสว่างน้อยเหมือนเดิม ทำให้ประหยัดพลังงานนะครับไม่จ้าจนเกินไปอีกด้วยครับ การปัดลงมาจากด้านบนนะครับจะเป็นการแจ้งเตือน notification ต่างๆครับโทนหน้าจออันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะใครที่ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าจอมันเหลืองนะเห็นปะอันนี้มันจะเริ่มเหลืองจากกว่าเมื่อกี้แล้วนะครับให้คุณมาดูตรง หน้าจอและความสว่างครับลองมาดูตรงนี้นะครับว่ามีการเปิด True Tone อยู่หรือเปล่าถ้ามีการเปิด True Tone เนี่ยภาพมันจะมีการอมเหลืองมากขึ้นนะครับเพื่อถนอมสายตานั่นเอง ก็ปิดไปนะครับ และการปรับธีมนะครับ สว่างหรือมืดนะครับ ก็สามารถปรับได้จากตรงนี้ บางคนชอบแบบมืดๆเลย หรือจะปรับ auto ก็ได้นะครับ ปุ่ม Home ในหน้า Home Screen นะครับ เราสามารถที่จะแตะและกดได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น การกดเนี่ย เข้าแอปแล้วกันนะแล้วออก ปุ๊บออกมาแบบนี้ อันนี้คือกดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะ มันจะไม่ทำงาน ทีนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะแตะเพื่อสั่งงานอย่างอื่นได้นะครับ เช่นในหน้า Home ตรงนี้ คุณสามารถที่จะแตะ2ครั้ง ตึ๊บตึ๊บ หน้าจอก็จะหดเล็กลงมานะครับ เพื่อใช้งานมือเดียวได้ง่ายขึ้น แน่นอนแหละว่าหน้าจอมันไม่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าถ้าทำแบบนี้นะครับ คนที่มือเล็กจริงๆนะครับ หรือบางสถานการณ์ที่เราต้องถือเครื่องลำบากลำบากหน่อยเนี่ย มันก็ช่วยเราได้นะครับ แตะนะ2ครั้งนะครับ หน้าจอจะสั้นลง ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ เห็นปะจะสั้นลงแบบนี้ ถ้าต้องการกลับก็กดด้านบนก็ได้เหมือนกันครับ และการกดแช่ค้างไว้นะครับ จะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมานะครับ ต้องกดแช่นะ ใครที่ยังไม่เปิดใช้ Siri ก็เปิดได้นะครับหวัดดี Siri
สวัสดี
แบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่การหวัดดี Siri เนี่ยไม่ได้ทำได้ตลอดนะครับ คุณต้องไปตั้งค่าก่อน ยกตัวอย่างเช่นหวัดดี Siri เงียบนะครับ การใช้งาน Siri เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ และผมชอบมากเลยนะครับ เข้ามาใน Setting นะครับ Siri และการค้นหาครับ ให้กดตรงนี้ครับ ฟังหวัดดี Siri ครับ ตอนนี้คุณก็สามารถใช้งานพูดหวัดดี Siri ได้แล้วหวัดดี Siri หวัดดี Siri เรียบร้อยครับ คุณสามารถสอบถามอะไรเขาก็ได้อะสั่งงานตัวของ automation ในบ้านก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยให้สั่งให้เปิดปิดแอร์ เปิดปิดไฟนะครับ เปิดปิดรั้วบ้าน ผมก็สั่งงานผ่าน Siri หรือผ่าน Apple Watch ได้เลยนะครับ เจ๋งมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับในแอปพลิเคชัน Note เนี่ยการพิมพ์ปกติเนี่ยคุณยังสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพในโน้ตได้ด้วยนะครับ รูปภาพหรือวิดีโอนะครับนำเข้ามาได้เลย สมมุตินะ ภาพก็จะอยู่ในโน้ตเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถที่สร้างตารางได้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มคอลัมน์เนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่ม row เพิ่มคอลัมน์ตามที่เราต้องการได้เลย สะดวกดีนะครับ หรือจะทำเป็นการ checklist ต่างๆนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยเราได้ทำหรือยังนะครับ ข้อ 1 2 3 4 นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนการพิมพ์นะครับคีย์บอร์ดที่ให้มาเนี่ยก็แน่นอนว่าเราสามารถที่จะพูดภาษาไทยนะครับ เพื่อให้พิมพ์ได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนครับ ปึ๊บเรียบร้อยฮะสำหรับคนที่คิดว่าหน้าจอมันเล็กนะครับขี้เกียจพิมพ์ก็พูดแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นการแบ่งคีย์บอร์ดนะครับให้มันชิดจอด้านซ้ายด้านขวาก็ทำได้นะครับ คือการกดปุ่มลูกโลกค้างไว้ เราสามารถเลือกภาษาต่างๆได้นะครับ เลือกเป็นอีโมจิจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ หรือ เราสามารถที่จะกดคีย์บอร์ดเห็นปะให้ชิดฝั่งซ้าย หรือชิดฝั่งขวาก็ได้นะครับเผื่อใช้งานมือเดียว มันก็พิมพ์ได้ ผมว่ามันลำบากขึ้นนะ เอาเป็นว่าใครใช้ iPhone SE ใช้ iPhone 6s Plus เงี้ย iPhone 7s Plus จอใหญ่ๆเงี้ยครับมันก็พิมพ์ได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับในการพิมพ์แบบมือเดียวนั่นเอง แบตเตอรี่เสื่อมไหมนะครับแอปพลิเคชันไหนใช้แบตเยอะและจะเปิดโหมดประหยัดพลังงานอย่างไรไปดูกัน นี่เข้ามาที่ Setting แบตเตอรี่นะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าบางครั้งที่สมาร์ทโฟนหรือ iPhone คุณเนี่ยมันช้านะครับลองดูว่าคุณเปิดโหมดประหยัดพลังงานอยู่หรือเปล่านะครับบางทีแบตต่ำมันเปิด auto นะ แล้วก็การแสดงแบตด้านบนนะครับเลขเปอร์เซ็นต์แบตเนี่ยเปิดได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับคุณสามารถดูได้ว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับหรือจะเป็น 8 วันล่าสุดเนี่ยมีการใช้งานไปเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหม และเราสามารถดูสุขภาพของแบตเตอรี่ได้นะครับปึ๊บนี่ iPhone เครื่องใหม่นะครับแบตเตอรี่มันต้องเป็น 100% แบบนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าการใช้งานไปนะครับก็จะต้องแน่นอนเสื่อมเป็นธรรมดานะครับและคุณสามารถที่จะชาร์จแบตนะครับแบบถนอมแบตได้จากตรงนี้ครับก็จะทำให้การชาร์จเนี่ยช้าลงบ้างนะครับแต่ว่าอายุแบตเตอรี่ก็จะนานมากขึ้นนะครับผมขอยกตัวอย่างนิดนึงเป็น iPhone 11 ผมนะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยต้องบอกว่ากระจายมากๆเลยครับคือผมใช้หนักแบตเตอรี่ลดไป 92% แล้ว เหลือ 92% นะครับนี่ขนาดเราเปิดโหมดที่แบบช่วยถนอมแบตนะครับคิดดูสิถ้าไม่เปิดจะขนาดไหนอันนี้เป็น trick หนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากใช้งานให้ iPhone อยู่กับเรานานๆครับ และเคยเป็นเหมือนกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ย Line Notification มันไม่แจ้งเตือนครับบางทีแฟนทักมาพลาดเอ๊ะเป็นอะไรไม่เอ่ยคือต้องยอมรับตามตรงว่าบางครั้งนะครับมันก็เป็นบั๊กของโปรแกรมแหละแต่ลองเช็คใน Notification หรือการแจ้งเตือนนะครับว่าคุณได้เปิดพวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับผมขอยกตัวอย่างเป็น iPhone 11 แล้วกันนะเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับใน notification นะครับหรือการแจ้งเตือนใน setting เนี่ยลองมาดูที่แอปพลิเคชันที่คุณต้องการนะยกตัวอย่างเช่น Line ครับสามารถเซตได้นะครับว่ามีการ alert แจ้งเตือนนะครับในอันไหนบ้างเช่น lock screen เปิดไว้เปิดแบบไหนนะครับ notification center เปิดไหมนะครับแล้วก็แบนเนอร์ด้านบนนะครับจะได้เด้งลงมาได้เห็นปะมีการเปิดนะครับใช้เสียงไหมนะครับสามารถที่จะเปิดได้เหมือนกันโชว์ preview ไหมอันนี้สำคัญนะครับว่าตอนที่เครื่องมันล็อกอยู่เนี่ยบางทีมันมีการโชว์ preview นะแบบกิ๊กทักมาคิดถึงจังเลยที่รักแบบนี้แย่เลยนะครับก็แนะนำว่าแล้วแต่คนแล้วกันว่าจะเปิดหรือจะปิดการ preview นี้พูดเบาที่สุดแล้วนะ ซึ่งนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถปัดหน้าจอไปฝั่งซ้ายครับเพื่อดู notification ดู widget ต่างๆได้ด้วยปัดปุ๊บไม่ต้อง unlock นะเห็นไหมคุณก็สามารถจะดูพวกแบบ feed ข่าวหรือว่าจะเป็นตัวของคุณก็ได้เหมือนกันนะครับและถ้าคุณปัดมาด้านขวาเนี่ยก็จะเข้ากล้องโดยอัตโนมัติเลยซึ่งการถ่ายตรงนี้ดีมากๆนะเพราะว่าคนที่ถ่ายเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปดูภาพในแกลเลอรี่ที่เราเคยถ่ายไว้ได้นะครับใช้งานได้น่าจะเหมือนกล้องปกติทุกอย่างเลย แบบนี้ แต่ลองดูสิ การดูภาพที่เราถ่ายเนี่ยจะดูได้ที่ถ่ายเมื่อกี้เท่านั้นนะครับภาพอื่นที่อยู่ในแกลเลอรี่เนี่ยคนจะไม่สามารถดูได้นะครับจนกว่าเราจะปลดล็อกเครื่องนั่นเองและแน่นอนว่าเมื่อคุณปัดมาฝั่งซ้ายของหน้าจอนะครับในการปลดล็อกตัวเครื่องเนี่ยคุณยังสามารถเพิ่มได้นะว่าคุณจะเอาอะไรใช้งานนะครับเช่นโน้ตนะครับง่ายๆนะครับหรือว่าจะเป็นการเปิดจากเส้นทางโดยสารแบบนี้นะครับรายการโปรด ชอบโทรหาใครนะครับสามารถที่จะทำเป็น favorite ได้นะ นี่รายการโปรดนะครับ ถ้ามีเบอร์แฟนเบอร์กิ๊กคุณเนี่ยคุณไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดจึ้งก็ขึ้นเลยนะครับ แต่เราแนะนำว่าถ้าเป็นกิ๊กเนี่ยกดเบอร์โทรดีกว่านะครับอย่าเมมชื่อเลยอันตราย หรือในหน้าการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ถ้ารู้สึกว่าตัวหนังสือมันเล็กจริงๆเนี่ย คุณสามารถปรับได้ที่ AA ตรงนี้นะ ก็ขยายไปครับ 115% 125 150 แบบนี้เป็นต้น แต่ก็ยังว่าแหละครับ ถ้าเกิดว่าในบางแอปในบางเว็บสินะครับ อย่างเช่นพันทิปเนี่ย มันก็จะมีตัว interface อย่างอื่นที่ขยายใหญ่โตมากขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งแหละ แต่ก็ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นได้นะครับ กลับไปเหมือนเดิมนะครับ กดจิ้มตรงกลางได้เลยนะครับ จะเป็น 100%หรือใครคิดว่าตาดีนะครับ จะลดลงอีกนะ ก็ได้นะครับ จิ๋วๆแบบนี้ ก็เอาไว้ดูโออเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ การใช้งานกล้องนะครับเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่น่าสนใจนะครับ ในกล้องหลักเนี่ยรูปภาพถ้าสมมติว่าคุณเร่งๆรีบๆนะครับ เราสามารถถ่ายวิดีโอได้นะ โดยการกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอแล้วนะครับ สั้นๆเลย เมื่อเราปล่อยปุ่มนะครับวิดีโอคลิปสั้นๆนั้นก็จะถูกบันทึกนะครับ คือหยุดบันทึกนั่นเองเรียบร้อย แต่ถ้าใครอยากบันทึกให้นานขึ้นนะครับ คุณสามารถปัดแช่มาทางด้านขวานะครับ ก็จะเหมือนการ record วิดีโอปกติเลยนะครับ ในขณะที่ record วิดีโอเนี่ยเรายังสามารถ capture เป็นรูปได้ด้วย เรียบร้อยครับ การใช้งานเมนูกล้องพื้นฐานนะครับ คุณสามารถที่จะกดปุ่มที่มันเป็นลูกศรตรงนี้ได้นะ เพื่อเซตค่าต่างๆ เช่น ถ่ายรูปเป็นแบบ 16:9 นะครับ เปิด live photo ไหมนะครับ ซึ่งการเปิดเนี่ยบางทีมันก็กินเนื้อที่ของตัวเครื่องนะครับ แต่ก็ได้ภาพแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ให้เราดูในแกลเลอรี่ได้นะครับ ภาพถ่ายบุคคลล่ะก็ปรับต่างๆได้ ปรับได้เหมือนกันนะครับ คุณอยากปรับค่าอะไรนะครับ ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ การจับเวลาถ่ายเนี่ยก็เปิดได้ตรงนี้นะ เผื่อคนไม่รู้นะครับ เปิดแฟลชหรือปรับค่า F นะครับ ก็ปรับได้จากตรงนี้เช่นกัน และนี่นะครับคือการสอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับ iPhone SE 2020 ครับ หรือ iPhone รุ่นใดก็ได้นะครับที่มีปุ่มกดแบบนี้ครับ ก็เป็นพื้นฐานแล้วกันเนาะสำหรับคนมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มใช้งาน อยากให้ทุกคนนะครับใช้งานได้อย่างมีความสุขนะครับ ใครมีอะไรถามเพิ่มเติมนะครับสามารถถามได้ ส่วนทริคการใช้งานลึกๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ ก็จะมีอะไรอีกมากมายแหละที่ iPhone มันทำได้นะครับ และการชาร์จบ่อยๆแหละทำให้แบตเสื่อมไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 25% ชาร์จถึง 30% ดึงออกแบบนี้ชาร์จบ่อยๆแบบนี้ทำให้แบตเสื่อมไหมคำตอบก็คือไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นนะครับ คือ cycle ของการวัดเนี่ยก็คือวัดแบตเต็มอ่ะ 100% คุณชาร์จไป 5% ก็คือ 5% ของ 100 ของรอบนั่นเองนะครับ การวัด cycle ของ iPhone นะครับของ MacBook ก็เหมือนกัน เขาจะวัดแบบนี้นะครับ การเสื่อมไม่เสื่อมเนี่ยมักจะอยู่ที่การชาร์จที่ผมบอกไปเรื่องของการปล่อยให้แบตหมดนะครับ หรือชาร์จจนเต็ม 100% มากกว่านั่นเองครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้บ๊ายบายครับทุกคน กับผมพัฒน์ 3PAT Review ขอบคุณครับ